เย็นสบายเย็นสบายชาวนา โอ้ ช่วงนี้เข้าช่องเย็นนะครับโอ้เย็นอากาศสดชื่น ครับทักทายสมาชิกครับแหมวันนี้ป๋าแพรนะครับ เอ๋ครับท่านประธานเราวันนี้ออกทริปกับเราด้วยนะครับ เอ๋เข้าสู่วงการนะครับ เยี่ยมวันนี้หัวลากประจำทีมนะครับ วันนี้ไม่มีรถแห่มาด้วยเหรอครับ อ๋อ <laughs> ครับปกติท่านหัวลากเราจะมีรถแห่นะครับนำขบวนนะครับ มา ครับสงสัยเมื่อคืนหนักนะครับวันเช้านี้เลยเตรียมการไม่ทันนะครับ <laughs> เออ เอฟปั่นสายบันเทิงครับช่วงนี้